สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำสี TOA Top Guard สำหรับงานภายนอกครับ ตัวนี้นะครับ ทาได้ทั้งโครงสร้างเหล็ก งานภายนอก เครื่องจักร พื้นโรงงานอุตสาหกรรม ศูนย์บริการรถยนต์ ห้างสรรพสินค้า และลานจอดรถกลางแจ้ง ตัวนี้นะครับจะใช้ทินเนอร์เบอร์ สี่สิบสาม เป็นตัวผสม คุณสมบัติของสี TOA Top Guard นะครับ มีดังนี้ หนึ่ง ทนต่อแสงแดดและรังสี ยู วี ได้เป็นอย่างดี สอง ทนต่อน้ำและสารเคมีได้เป็นอย่างดี สาม ทนต่อการฉีกขาดและการเสียดสีขูดขีดได้เป็นอย่างดี อย่าลืมนะครับ ถ้าเป็นพื้นขัดมันต้องใช้ตัวนี้ ใช้คู่กับทินเนอร์เบอร์ สามสิบเอ็ด ถ้าเป็นพื้นคอนกรีตทั่วไป แนะนำเป็นรองพื้นตัวนี้ครับ ใช้คู่กับทินเนอร์เบอร์ สามสิบเอ็ด ครับ ทุกอย่างมีครบครับ จบที่นี่ ระเบียบพานิช